Il va trop vite, c'est Kylian Mbappé. Kylian Mbappé, Kylian, Kylian Mbappé. Il va trop vite, c'est Kylian Mbappé.
เราก็อยู่ในแปลงเกษตรเถื่อนนะฮะ
แปลงเกษตรเถื่อนนะอันนี้ชื่อคิดว่าไอ้แปลงเกษตรอินทรีย์เถื่อนนะครับ อาจารย์ใส่แว่นได้แต่อาจารย์ก็ไม่ใส่ใจเขาหรอก
อืมใส่ใจทุกคน
หรอทำไมอาจารย์ไม่เห็นใส่ใจผมบ้างเลย
ใส่ใจทุกคน
โอ้ เชื่อไม่ได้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 
เอาไป
สวัสดีครับ วันนี้ก็อาทิตย์ที่สามที่เราปลูกผักชี กับใบโหระพานะครับ เราจะมาดูผลงานกันนะ มันไม่ขึ้นครับ มันขึ้นแต่ข้าว ที่ผมเอาฟางมาโปะไว้ แล้วประเด็นไก่เชียร์เขี่ยแปลงผม
เครียดไหมครับ
เยี่ยมมากเลยครับ ผมสาแบบบอกเทคนิคในการปลูกปลูกผักไป แต่ผมได้ปลูกข้าวขึ้นมาเอง
แล้วแบบแบบนี้คุณจะอ่าเอาผิดกับใครครับ
ไม่มีครับ
นั้นก็คงต้องเอาผิดกับคนนี้แหละ โอ้ไม่ต้องบอกนะว่าใคร อาจารย์ป๊อปอาจารย์ป๊อปครับอาจารย์ป๊อปไก่เข้ามาเนี่ยอาจารย์จะรับผิดชอบยังไงครับอาจารย์มีวิธีรับผิดชอบไหม ฮะ จับมันกิน อาจารย์กินคนเดียวผมไม่กินหรอกเผื่อไก่เป็นโรค
เราจะให้เราจะให้บุ๊กไปจับไก่ที่มันเข้ามาเนาะ
เดี๋ยวผมไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอ
อ่ะ ใครถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ
อาทิตย์หน้า ถ้าอาทิตย์หน้าขึ้น
รายงานผล
หรือกู
เลยกู
อ่ะครูส่งรูปไปแล้ว
ผมไม่มีใครดึงผมเข้ากลุ่ม
อ้าวยังไม่อยู่ในกลุ่มเหรอ
ใช่
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะปลูก
ดึง
ปลูกจากอื่น
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมาดูกันฮะ
ขอความคิดเห็นหน่อยครับ
เปิดแอร์อะ
โอ้ทุเรศชิบหาย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรมันคืออะไรมันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ต้นข้าว
โอ้ต้นข้าว
ปลูกผักแต่ต้นแต่ต้นข้าวโอ้
โอ้โหเหลือจะเชื่อ
เอ้ย
โอ้
ว้าว
ว้าว เย็ด
เอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเด็ดดูดิมันคืออะไรถ้า เอาไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะ ผมก็เครียด
อือฮึ
มันไม่ขึ้น แดกน้ำ
น้ำกินคนเดียวอร่อยมากๆมากินบ้างเลย
เออไม่ให้กิน
เออหวงก็จำไว้แล้วไปดูของอาจารย์ป๊อปนี่ไปรีวิวของอาจารย์ป๊อปกัน
ที่ปากมึง อะไรปะ
อาจารย์ป๊อปเขาอนุญาตรีวิวของอาจารย์นะ
โอ้โหมันยังไม่ขึ้นเลยนะดูดิ
อุ้ยผู้ชมเขาไม่ได้อยากดูอันนี้เขาอยากดูอาจารย์
โอ้ โอ้ดู
อู
อะไรเนี่ยโอ
้ โอ้
้ โอ้ ปลูกปลูกปลูกพริก ปลูกพริกแล้วก็ใบแมงลัก
แต่ได้ยาก
ได้ได้ ได้ได้ยาโอ้ โอ้ จะปลูกผักไม่เป็น ก็เหมือนกูแหละเฮ้ยมึงดูเห็ดมึงดูดูเห็ด
โอ้ เออไปดูเห็ดดิไปดูเห็ดดิ
เห็ดแม่งขึ้นไอ้เหี้ยมึงดู
อุ้ยไหนดูดิ เห็ดข้าวไหนกินโชว์ดิบุ๊กกินโชว์ดิ อือหือรสชาติเป็นไง
ไม่ได้แดก ไอ้เหี้ยมึงดูดิเห็ดแม่งขึ้น
โอ้โห
วู้
ลองถามอาจารย์ป๊อปอาจารย์ป๊อปกินไหม ถามอาจารย์ป๊อป ดูเห็ดให้อาจารย์ป๊อปไปฮะ
จานนี่เห็ดฟางเนี่ย
อาจารย์กินเห็ดไหม
จานเห็ดฟาง
อร่อยนะอาจารย์
เห็ดฟาง
กินให้ดูก่อน
เห็ดฟาง
เอา
ยี่สกปรก
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีเราก็ปลูกผักไม่ขึ้น เราได้แค่ข้าวที่โตขึ้นมาให้เราต่างหน้าเฉยๆอ่ะ เราก็เศร้ามาก ครับ
ไม่เป็นไรนะบุ๊กนะ
ไม่เป็นไร
รอบหน้าเรายังเริ่มต้นใหม่ได้แต่วันนี้กูก็คอยอยู่ข้างหลังและคอย support มึงเสมอ
เด็กน้ำก่อนไหม
เราก็อยู่ในแปลงเกษตรเถื่อนนะฮะ
แปลงเกษตรเถื่อนนะอันนี้ชื่อคิดว่าไอ้แปลงเกษตรอินทรีย์เถื่อนนะครับ
ปลูกอะไรก็ไม่อยากจะขึ้น แม่ง พอ